การเลือกตั้งใกล้เข้ามาทำให้กระทรวงมหาดไทยเตรียมความพร้อมด้วยการย้ายตำแหน่งข้าราชการระดับสูงในล็อตใหญ่นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลจะเสนอรายชื่อผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัด สิบแปด ตำแหน่งและผู้ตรวจราชการกระทรวง สอง ตำแหน่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการแต่งตั้งครั้งนี้มีการพูดถึงการเชื่อมโยงกับพรรคร่วมรัฐบาลเช่นพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมซึ่งกำลังเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงดูเหมือนการย้ายตำแหน่งนี้จะเป็นการเตรียมพื้นฐานสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงหรือไม่นี่คือคำถามที่น่าสนใจ รายชื่อผู้ที่คาดว่าจะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดได้แก่ หนึ่ง นายบุญช่วยหอมยามเย็นจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส สอง นางสาวอรอาภาโลวีระจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา สาม นายวราดิศรอ่อนนุชจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี สี่ นางสาวฉัตรประอรนิยมจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ห้า นางสาวสุภัตราคล้ายทีมจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท หก นายสุวัฒน์เข็มทนเพชรจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ็ด นายปิยพงษ์ชูวงศ์จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน แปด นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยาจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เก้า นายอภิชัยอารามศรีจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี สิบ นายสุจินต์วาจากิจจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง สิบเอ็ด นายอำนาจเจริญศรีจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร สิบสอง นายราชันมีน้อยจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง สิบสาม นายคณิตคงช่วยจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล สิบสี่ นายจำเริญแหวนเพชรจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ สิบห้า นายชุมพิษเตชรัตน์จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี การเลือกตั้งใกล้เข้ามาการเคลื่อนไหวการเมืองการเลือกตั้งข้าราชการระดับสูงทุกสิ่งนี้เชื่อมโยงกันอย่างไรคุณคิดว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เป็นการเตรียมพื้นฐานสำหรับการเลือกตั้งหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น